ไทโยไทโย
<laughs> น้องแก้วตาแก่นแก้ว <laughs> เหมือนไหมคะน้องดาวเหมือนเหมือนพ่อดอยไหมรู้สึกว่าจะเหมือนมากเลยนะคะนี่
ในที่สุดเราก็ทำเป็นความจริงนะครับ
อ้วนตุ๊กปุ๊กเหมือนกันเลยดูดูดูมีจับ ดูนะคะ รอดูหมูดาวว่าจะกลัวไหมส่วนพี่ปีใหม่กลัวนะคะนี่ แล้วเรามารอดูหมูดาวว่าหมูดาวจะกลัวไหม
แม่กลัวเลย แม่แป้งเนี่ยกลัวดิ
แม่แป้งกลัว หมูดาวไม่กลัว อ่ะ
ถูกไม่กลัวนะ
หมูดาวไล่ให้แม่แป้งเลยครับ อ่ะไล่ให้แม่แป้งเลยครับเออ ไล่แล้วครับหมูดาวไล่วัวให้แม่แป้งครับเออ
สอน
สวัสดีค่ะตอนนี้ความฝันของ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ก็เป็นจริงแล้วนะคะ ช้างครอบครัวนะคะพ่อดอยแม่แป้งแล้วก็หมูดาวนะคะ พอเสร็จจากนี้เราก็จะพาหมูดาวไปบ้านพี่บัวต่อนะคะแวะมาเยี่ยมถามข่าวน้องแก้วตาจอมแก่นนะคะหลังจากไปถ่ายรูปต่อสัญญานะคะ
เอฟซีไทโยไทโย
<laughs> น้องแก้วตาแก่นแก้ว <laughs> เหมือนไหมคะน้องดาวเหมือนเหมือนพ่อดอยไหมรู้สึกว่าจะเหมือนมากเลยนะคะนี่
ในที่สุดเราก็ทำเป็นความจริงนะครับ
อ้วนตุ๊กปุ๊กเหมือนกันเลยดูดูดูมีจับงาพ่อด้วยนะทักทายครับทักทาย ถามข่าวพ่อว่าเป็นไงสบายดีไหมครับ
อย่าลืมนะแม่ อย่าลืมวันที่เท่าไหร่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบตุลานี้นะคะ
ส่งกำลังใจมาเยอะนะครับน้องแก้วตา
ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวพ่อดอยด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้โห
อันนี้ก็ห่วงยันแต่ลูกกิน
ยานแต่ลูกญาติกิน
คือทางเรานะครับครอบครัวดาวเคียงเดือนจะประชาสัมพันธ์คือถ้ามีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่
ท่านใดอยากสนับสนุนเนาะ
อยากหยิบยื่นนะครับอยากหยิบยื่นทำโรงช้างให้พ่อดอยก็
ก็สามารถติดต่อได้นะคะ โทรมาถาม
ครับผม
หรือว่าโทรมายังไงล่ะ เราก็เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ เพื่อจะให้พ่อดอยมีบ้านอยู่นะคะ
ก็ทีแรกเราก็ถามพ่อของแก้วตาว่าจะทำโครงการไหมแกก็เกรงใจถ้าท่าน
เพราะว่าแกบอกว่าช่วงวิกฤตอย่างนี้ด้วยนะคะไหนจะเศรษฐกิจไหนจะ
มีน้ำใจนะครับ
โรคโควิดอีกแกก็เลยไม่กล้านะคะก็ รอดูไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะช่วยก็ติดต่อทางเรามาได้นะคะหรือว่าจะติดต่อผ่านทางน้องแก้วตาแฟมิลี่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเราก็ได้ยินดีค่ะ ไปเราไปบ้าน
บัว
บัวกันต่อ
ดูไฮไลท์พิเศษดีเลยครับควรจะได้ถึงบ้านน้องบัวบาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไป สวัสดีครับ
เราก็จะไปต่อกันบ้านพี่บัวเลยนะคะ เออ
พายุเข้าเลยแฉะนิดนึง
ผู้บ่าวจังไหนบ่สนใจผู้สาวก็ลูกเลยยืนกินหน้าเฉยตุยเลย ไม่สนใจลูกชายกับภรรยาเลย กินหญ้าเฉย
อ่า ในในที่สุด เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคน
ก็ได้เห็นภาพ น่ารักน่ารักโมเมนต์ครอบครัวแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะพาหมูดาว ไปบ้านพี่บัวบานต่อนะคะ เราไปรอลุ้นกันว่าเมื่อหมูดาวไปถึงบ้านพี่บัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> จะชุลมุนแค่ไหนเราไปรอติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้น้องดาวเราก็ เดินมาถึงใกล้ถึงบ้านพี่บัวแล้วนะคะ แวะมาถามข่าวพี่บัว แต่รู้สึกว่า ไม่มีควานอยู่นะคะ มีแต่ช่างทำ คอกช้าง ไม่มีใครอยู่เลย
ทำไงดี
ก็แวะไม่ได้ไม่มีควานอยู่
อ่ะงั้นเราไปบ้านเราดีกว่าแม่
ไปบ้านเราเลยเนาะ
อืม
นู่นค่ะพี่บัว พี่บัวบัวบวมอยู่ตรงนั้นนะคะ
เออ
กลับบ้านกันเลยเดี๋ยวแม่จะได้ไปต่อสัญญา ต่อ
อู้เจอวัวข้างหน้าแม่
เราไปรอดูกันนะคะนี่รอลุ้นกันข้างหน้า ว่า
วัววัว
น้องดาวจะตื่นไหมแม่เอามอไซค์ไปได้ไหม
ไปมา
ไปเลยบอกอ้าวดูเต้าอีกแล้วกว่าจะถึง มีวัวอยู่ข้างหน้านะคะ เรามารอลุ้นกันว่าหมูดาวจะกลัวไหม โอ้ย ยังได้สิฮอดบ้านนี่ ดูเต้าแล้วก็ดูดูเต้าแล้วก็ดูจุเนี่ย
ลงไปบ้าน
ดูนะคะรอดูหมูดาวว่าจะกลัวไหมส่วนพี่ปีใหม่กลัวนะคะนี่ แล้วเรามารอดูหมูดาวว่าหมูดาวจะกลัวไหม
แม่กลัวอะไร แม่แป้งนี่กลัวดิ
แม่แป้งกลัวหมูดาวไม่กลัว น่ะ
จุกไม่กลัวนะ
หมูดาวไล่ให้แม่แป้งเลยครับ อ่ะไล่ให้แม่แป้งเลยครับเออ ไล่แล้วครับหมูดาวไล่วัวให้แม่แป้งครับเออ เออไล่ให้แม่แป้งเลยครับ เอาวัวก็เฉยหมูดาวก็นิ่งเฉย
ไม่ใช่วัวควายทอง
วัวพลอยทองครับวัวพลอยทอง โอ้ว่าจะมาเล่นกับลูกพี่บัวซะหน่อย ไม่มีใครอยู่เลย ควานก็ไม่อยู่นะคะไม่รู้ไปไหนกันหมด สงสัยจะไปตัดหญ้าตัดยงตัดหญ้ากันมั้งช่วงเช้าๆนะคะ ควานก็มีภารกิจคือเก็บขยะ ตัดหญ้าให้ช้างนะคะ ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆ โอ้ดูสรุปแล้วนะคะ ระหว่างน้องแก้วตากับหมูดาว ซนกันคนละแบบนะคะน้องแก้วตานี่แก่นกะโหลกแก่นแก้ว แก่นเหมือนผู้ชายส่วนหมูดาวเรายังเป็นเด็กขี้ ขี้แย่อยู่นะคะขี้แงขี้อะไร ขี้อ้อนเหมือนเดิมนะคะ โอ้น่ารักน่าชังมากเลย หมูดาวของเรา ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ปลอดภัยทั้งสองเชือก ไปเจอเพื่อนเยอะๆก็ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจนะคะว่า
แม้แต่โอกาสอะโอกาสที่จะได้เห็นพ่อดอยกับแม่แป้งน้องดาวอยู่
โอ้โห เอฟ ซี ก็ได้เห็นแล้วนะคะสุดยอดมากค่ะ
คุ้มค่า
พ่อควานก็ใจถึงเหมือนกัน <laughs> ปกติจะไม่ค่อยมีโมเมนต์แบบนี้นะคะพ่อดอยนี่ก็เป็นพิเศษนะคะกรณีพิเศษนะคะสุดยอดมาก พ่อควานก็ใจถึงด้วยค่ะ
เอฟ ซี ขอมา จัดให้
เอฟ ซี ขอมา
ก็จัดไป
เอ่อจัดไปอย่าให้เสียพ่อบุญคองบอก นางฟ้ามาถึงบ้านหรือยัง นางฟ้าน่ะมาถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้วบอก
ไม่มีเบรก ไม่มีเบรกเลยใช่ไหม
นางฟ้าเดินแบบไม่มีเบรกเลย
ร้านที่ไหนแม่
ช้างตารถไถนะคะแกไปต่อสัญญาเพราะช้างไม่เคยเดินเลย แกเพิ่งเอาออกเดินวันแรกนะคะโหเขาก็เลยเรียกนางฟ้านะคะเพราะแกไม่ค่อยมีเวลานะคะธุระแกก็เยอะ
ช้างกลับมาบ้าน
ช้างช้างก็จะพยศนิดนึงนะคะแกก็เลยไม่ค่อยได้เอาออกไปไหนนะคะแต่ควานช้างก็ช่วยเหลือกันดีมากค่ะ ถ้ามีอะไรหรือว่าเกิดเหตุอะไรควานช้างก็จะช่วยเหลือกันตลอดนะคะ โอ้ยถึงบ้านแล้วยังจะดูดเต้าอีกครับ
กลัวกลัวไม่ได้ดูดไงแม่
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับลูก
เอาฝากคลิปด้วยแม่
ก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะคะถ้า เอฟ ซี ต้องการให้เราทำอะไรคอนเทนต์อะไรก็เสนอมาได้นะคะถ้าตัวไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ขอปฏิเสธล่วงหน้านะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย